สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
มอไซค์น่าจะได้กินกุ้งแน่เลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วรีบไปดูร้านกุ้งไปลงไปไปลงไป จัดเสียงเลยนะ ดูจากบรรยากาศแล้วจะเยอะมากเลยที่จอดเริ่มตรงนี้เลย
มอไซค์จะย้อนสอนอะไรกันนักหนา
บิด
เออ
บิด
เออ นี่กุ้งกำลังลงด้วย มีคนนั่งกินแล้วด้วย
เอาตรงนี้เลยนะ
อ่า
หน้านี้เลยนะ
อ่าฮะ
อะไรเนี่ยเราจะออกได้ไหมเนี่ยตรงนี้มันชอบเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ไม่สนใจแม่งนะแต่มอเตอร์ไซค์แม่งจะปิดเราหรือเปล่า
แล้วเราจะไปจอดตรงไหน
จอดตรงนี้แหละ อ๋อวันนี้ไม่มีกินที่ร้านค่ะ
ทำไมต้องพูดด้วย ทำไมต้องพูดด้วย
มาบ้าน
ทำไมต้องพูดเหมือนไม่อยากกินด้วย
แล้วน้ำปลาลบไม่เอาเขาเสียงออกด้วยนะ
แล้ว
นี่เราซื้อกลับบ้านได้
ซื้อได้แต่เขาไม่ย่างให้ไง
แล้วหน้าตรงไหนหน้ารถอย่างนี้เลยเหรอ
อืม เออขายกลับบ้านก็มีเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามากินหมูกระทะแอนทะเลเผานะคะบุฟเฟ่เป็นร้านประจำที่เรามากินนะคะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นอาหารทะเลให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปิดเป็นบุฟเฟ่นะคะ คนละ239บาทนะคะ ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ ถ้ามีเครื่องดื่มไปซื้อแยกหรือ refill ก็ได้นะคะ refill จะอยู่ที่39บาท สองเตาเลย
จริงเหรอ
ใช่
เตาอะไรกับเตาอะไร
เตาย่างกับหมูกระทะนี่ไง
อ๋อ
เอากระทะใส่ก่อนไหม
ของปลาอันไหน
เจ้าเอาอันนี้ไว้อันนี้อ่ะ
ด้านไหนวะ ด้านนี้
เอ้ยน้ำซุปยังไม่เห็นมาเลยต้องไปเอาใช่ไหม
ต้องรอน้ำซุปก่อนไม่งั้นมันไหม้นะหม้อเนี่ย
หรือว่าน้ำซุปเราต้องไปเอา
แต่ไม่โยกตรงนี้แหละเดี๋ยวไปโยกถ่ายน้ำปลาเสร็จโยกเข้าไปหน้าตรงนู้น
เรายังไม่เห็นเขาไปตักเลย
ตะแกรงมันจะร้อนมากเลย
อืม มันไปตักไม่ได้เนาะ ตักเลย
ต้องตักเลยนะงั้นน่ะ
เอากุ้งกับปูให้มาเฉย ว้าวกุ้งเยอะมาก เอาเลย
เอาอะไรไหม
ก็น่าจะเติมไม่เรื่อยแหละ
ร้อนคือพังมาก อีกรอบหนึ่งก็น่าจะสุกละ ยืนกินเอาก่อน
น้ำมันแรงมากตอนเนี้ย
รอมันไอ้นั่นอันนี้มันไหม้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวปาไปตักก็เดี๋ยวปาจะมา แล้วเอาของเก็บในรถนะ อันนี้เป็นโซนซื้อกลับบ้านนะคะ ไฟแรงมาก น้องจะมาที่
อ้าว เนี่ยของจริง ไฟเริ่มร้อนแล้ว โอ้ยร้อนมากจับไม่ได้
จับเลย
ถ้าจับกูจะยกซะหน่อยตรงนี้แรงมากเลยร้อนมาก เออได้นี่หว่า
กุ้งของฉัน
ต้องย้ายนี่นะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ